ซีแกมอ๋อเรื่องซีแกมก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องการทำงานนี่แหละเรื่องการขับร้องคือตั้งแต่วันที่น่าจะเป็นวันที่1 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับน้องซีแกมก็ จะได้ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงก็คือน้องจะต้องเปลี่ยนคีย์เพลงคือคีย์น้องจะเป็นคีย์ผู้หญิงไม่ได้แล้ว น้องจะต้องหนึ่งต้องแจ้ง FC ว่าน้องจะต้องเปลี่ยนแนวเพลงที่จะร้อง น้องจะร้องเพลงคีย์ผู้ชาย ตั้งแต่วันที่1ต้นไปน้องจะต้องร้องคีย์ที่มันเข้ากับเสียงน้องมากที่สุด ก็คือคีย์ผู้ชาย แต่สอง เพลงที่น้องจะต้องร้องปกติซีแกมมันจะร้องเพลง ผู้หญิงเพลงคีย์ผู้หญิงเพลง คีย์แบบสูงๆทีนี้น้องมันร้องไม่ได้แล้วแม้กระทั่งเพลงพบรักที่แม่กลองน้องก็ไม่สามารถร้องคีย์เดิมได้ ซีแกมไม่สามารถร้องคีย์เดิมได้แล้วเพลงพบรักที่แม่กลองก็ร้องไม่ได้ ลีโอก็ร้องแทนน้องจะต้อง คือเพลงตัวเองอะร้องไม่ได้อะคิดดูเพราะอะไรเสียงน้องมันเปลี่ยนตามอายุ เสียงซีแกมเปลี่ยนตามอายุซึ่งพอเปลี่ยนปุ๊บทำให้น้องต้องเปลี่ยนเรื่องของคีย์เพลง น้องต้องหัดร้องเพลงผู้ชายมากขึ้นเพลงผู้ชายคือหมายว่าเพลงที่มันเพลงเป็นโทนออกเพลงผู้ชายคือเหมือน สมมติเพลงของ ตอนน้องซีแกมร้องตอนนี้ซีแกมร้องเป็นเพลงของนางเอกหมอลำ อ่ะสมมติซีแกมร้องเพลงแนวนางเอกหมอลำตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็น แนวหมอลำผู้ชายหมอลำผู้ชาย หมอลำผู้หญิงซีแกมร้องมาตั้งแต่เด็กเนาะทีนี้มันร้องไม่ได้แล้วคีย์นั่งบ่ถึงเสียงนั่งบ่ไป จังหวะนั่ง ข้อนั่งใครจะคือ ดูแล้วว่าน้องก็บอกว่าพ่อหนูร้องเพลงหนูร้องไม่ได้ คือซีแกมบอกว่าหนูร้อง เพลงพบรักที่แม่กลองกลืนไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องแจ้ง FC ว่าน้องจะร้องเพลงพบรักแม่กลองบ่ได้ช่วงนี้เพราะว่า คีย์น้อง มันอยู่คีย์ระหว่างก้ำกึ่งกลางระหว่าง เด็กผู้ชายก้าวเข้าเด็กผู้ชายเด็กเล็กเข้าสู่เด็กโตเด็กโตคือเด็ก10 กว่าปีทำให้คีย์น้องต้องเปลี่ยนแบบนี้ เพลงน้องก็ต้องเป็นเพลงผู้ชาย ที่บ่แม่นขอแล้วว่าแต่ง ที่บ่แม่น ที่ไม่ใช่ เลี้ยวเบิ่งหน้าของตัวในแว่น ที่ไม่ใช่ แนวแบบผู้หญิงอ่ะ น้องต้องร้องเพลงแนวผู้ชายมากขึ้น สมมติเพลงมนแคนสมมติ เพลงพี่บุ๊ทจักรพันธ์สมมติเพลง ไหมไทยสมมติ เพลง ต่างๆที่ผู้ชายเขาร้องกัน ซึ่งมันจะเหมาะสม กับในคีย์น้องจึงต้องเรียนแจ้งซีว่า แนวเพลงน้องก็จะปรับเปลี่ยนตามอายุ แนวเพลงน้องจะปรับเปลี่ยนตามอายุน้องจะต้องไปร้องเพลงตามอายุปัจจุบันนี้เพราะน้องอายุ ค่อนข้างที่จะต้องเปลี่ยนแนวเพลงคีย์เพลง รูปแบบเพลง ลีโอ น่ะมันทรงตัวแล้วเพราะลีโอเสียงนั่งคงอายุนั่งมัน เข้าไปสู่ผู้ชายเสียงผู้ชายแล้วแต่ว่า ลีโอเนี่ย ซีแกมเนี่ยมัน ยังอยู่ระหว่าง ใจสิขาดกับ พอดี เพราะว่าเมื่อคืนนี่กับไปยืนฟังลูก แข่งลูกกับบืนขี้ผู้หญิงสุริตพอเสียงออกแตกนุ่ม ไปเบิกไปยืนเบิ่งว่าโอ้ลูกฉันมันบัดไดต้นนี้มันแตก เสียงมันเป็นแตกห่าวผู้ชายแล้ว น้องยังอยู่โปรเจกต์หนึ่งเหมือนเดิมนะ น้องยังอยู่โปรเจกต์หนึ่งคือเก่าแต่ว่าน้องเพียงแค่ว่าน้องจะต้อง ปรับในส่วนของคีย์เพลง รูปแบบเพลง ท่วงจังหวะทำนองที่มันต้องเป็น หนุ่มโรงไม้และไอ้หนุ่มโรงไม้เห็นไหม เอาเพลงคอยเต่าคอยเต่ามาร้องหน่อยค่ะ แม่นั่งก็ยอมรับอยู่ว่า นั่งลองคีบพื้นไปเลยอ่ะนั่งก็บอกว่าเสียงบายบายเสียงหนูบายบายแล้วนะเสียงหนูบายบายแล้วนะพ่อ พ่อเสียงหนูบายบายเสียงหนูบายบายแล้วบายบายคืออย่างบายบายคือ เป็นเสียงผู้ชายแล้ว เป็นเสียงออกไปทางผู้ชายแล้ว จึงจำเป็นที่ต้อง เป็นเพลงผู้ชาย อันนี้แจ้งซี่เคนเนี่ยที่จะมาแจ้ง ทำไมถึงต้อง แจ้งเพราะว่าทำไมซีแกมไม่ร้องเพลงแบบนี้ทำไมซีแกมต้องเป็นเพลงแบบไหนแบบนี้ เพราะว่า ต้องแจ้ง FC บานฮักน้ำเพราะว่าเดี๋ยวจากว่าเพลงนี้ก็ไปร้องเพลง แม้กระทั่งเพลงพบรักที่แม่กองน้องยังร้องไม่ได้เลย น้องเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับให้มันเข้ากับน้องที่สุดเมื่อวานนี้คุณพ่อน้องเข้ามาคุยเอกสาร ทางในนู่นต่างๆพ่อของน้องซีแกมพ่อบี ก็โอเคทุกอย่าง แต่ว่าขอเอ็นดูความแบบว่าพ่อเสียงหนูไม่อยู่แล้วนะพ่อ <laughs> ทั้งสีไห่ทั้งสีตุ่น มาจากเคยเป็นเสียงนางพญาเสียงแบบจุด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  บ่เหลือเป็นเหลือแค่ สีขนาดมาไม่เป็นไรเราก็คือคนมันเสียงดีอยู่แล้วต่อให้เป็นเสียงผู้ชายในอนาคตมันก็ต้องดีเหมือนเดิมเพราะพื้นฐานเนื้อเสียงเขาเป็นคนที่เสียงดี ต่อให้เขาลองผู้ชายอะไรเป็นมันก็เป็นเสียงเขาเหมือนเดิมแค่แตกหนุ่ม คือบางคนน่ะ บางคนเสียงแตกหนุ่มเขาจะเหลือใจดิคือเคยลองเพลงนี้คือเคยลองเพลงผู้หญิง แล้วคุณต้องไปลองผู้ชายอันนี้เข้าใจคนลองอยู่กะสิเหลือใจเจ้าของอยู่ คืนนี้บ๊อบบี้ไปลอยกระทงที่ไหนคะ ไม่ได้ลอยครับ ปีนี้น่าจะไม่ได้ลอย ถ้าลอยก็อาจจะไปลอยคนเดียว เพราะไม่มีคู่ บ่มีคู่ มื้อนี้ โปรเจกต์ 1ลำปลายมาศบุรีรัมย์ โปรเจกต์ 2โตเกียวลำซิ่งอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู พรุ่งนี้ วันเกิดก้องวายุและวันเกิดซีแกมวันเกิดคู่กัน จัดอยู่ที่บีบีเลอการ์เด้น FC คนไหนที่เป็น FC น้องอยากมาให้อะไรน้องก็ติดต่อน้องเลย ติดต่อน้องโดยตรงเลย FC ซีแกม FC ก้องวายุอยากเอาอะไรมามอบให้น้องอยากเข้ามานั่นนี่นู่นก็มาได้แต่ว่าต้องบอกว่าอาหารเราเตรียมตามจำนวนคน แต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องอาหารก็เข้ามาชมบรรยากาศน้องๆได้หรือรับชมออนไลน์ในราคา129 บาท ฝากด้วยนะครับงานพรุ่งนี้โตเกียวมิวสิกไลฟ์สตรีมมิ่ง EP ที่34 Happy Birthday น้อง ซีแกมและน้องก้องวายุก้องวายุก็จะมีลูกชายมาทั้งสองคน ลูกชายมาทั้งสองครอบครัว นั่งรถเพื่อนเมารถไหนลูกเพื่อนแน่ เพื่อนเมารถเพื่อนเมารถนั่น โปรเจกต์หนึ่งไลฟรีแม่นมื่อนี้โปรเจกต์หนึ่งไลฟรีอยู่อันนี้โปรเจกต์สองไลฟรี พรุ่งนี้คือเกิดอะไรขึ้นบ้าง